สวัสดีค่ะ มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูรัตนาภรณ์กันนะคะ นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดเล่มหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณจำนวนที่มีสี่หลักกับจำนวนที่มีสามหลักกันนะคะอ่าเรามาดูที่ตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างก็คือ สองพันห้าร้อยเอ็ด คูณ สองร้อยหกสิบแปด นะคะอ่าคุณครูลืมใส่ลูกน้ำตรงนี้นะคะอ่ะ อ่าตั้งเลยค่ะ สองพันห้าร้อยเอ็ด นะคะ คูณ สองร้อยหกสิบแปด ค่ะอ่านักเรียนสังเกตนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เวลาที่เราจะคูณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคูณกี่หลักก็แล้วแต่นะคะ เราจะตั้งหลักให้ตรงกันเสมอ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบค่ะ หลักร้อยตรงหลักร้อยนะคะอ่ะเรามาเริ่มคูณกันเลยนะคะอ่าเริ่มที่หลักสิบ เริ่มที่หลักหน่วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราคูณหลักหน่วยเสร็จเราไปคูณหลักสิบ คูณหลักสิบเสร็จไปคูณหลักร้อยอ่ะแปด เริ่มหลักหน่วยนะคะ แปดหนึ่งแปดค่ะ แปดศูนย์ศูนย์ค่ะ แปดห้าสี่สิบค่ะ ใส่ศูนย์ทดสี่ค่ะ แปดสองสิบหกทดอีกสี่เป็นยี่สิบค่ะ ต่อไปนะคะ ไปคูณที่หลักสิบกันค่ะ หลักสิบในที่นี้ก็คือเลขหกใช่ไหมคะ เดี๋ยวเวลาเราคูณเราก็ตั้งให้ตรงกับเลขหกหรือตั้งให้ตรงกับหลักสิบนะคะ หกหนึ่งหกค่ะ หกศูนย์ศูนย์ค่ะ หกห้าสามสิบค่ะ ใส่ศูนย์ทดสามนะคะ หกสองสิบสองทดอีกสามเป็นสิบห้าค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูที่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยในที่นี้ก็คือเลขสองนะคะ เดี๋ยวเราคูณเราตั้งให้ตรงกับเลขสองหรือเราตั้งให้ตรงกับหลักร้อยนั่นเองค่ะ สองหนึ่งสองค่ะ สองศูนย์ศูนย์ค่ะ สองห้าสิบค่ะ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ สองสองสี่ทดอีกหนึ่งเป็นห้าค่ะ อ่า เราเอามาบวกกันนะคะ ได้แปด หก สอง ศูนย์ เจ็ด หกค่ะ ข้อนี้คำตอบก็คือ หกแสนเจ็ดหมื่นสองร้อยหกสิบแปด ค่ะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะตอบเป็นเลขไทยให้ดูหนึ่งข้อนะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นสองร้อยหกสิบแปด ค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนเขียนตอบเลขไทยด้วย ข้อแรกคุณครูจะเขียนตอบให้นักเรียนดู แต่ข้ออื่นเดี๋ยวนักเรียนเขียนเองนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ อ่า เราไปดูตัวอย่างข้อที่สองกันเลยค่ะ ตัวอย่างข้อที่สองก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า คูณ หนึ่งร้อยสี่ นะคะ ตั้งเลยค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า นะคะ คูณ หนึ่งร้อยสี่ ค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มคูณกันเลยนะคะ สี่ห้ายี่สิบ ใส่ สี่ห้ายี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสองค่ะ สี่หนึ่งสี่ทดอีกสองเป็นหกค่ะ สี่สี่สิบหก ใส่หกทดหนึ่งค่ะ สี่หนึ่งสี่ทดอีกหนึ่งเป็นห้าค่ะ ต่อไปที่หลัก หลักสิบนะคะ อ่ะ ศูนย์คูณอะไรก็ต้องได้ศูนย์ค่ะ ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ค่ะ ต่อไปที่หลักร้อยค่ะ หนึ่งคูณอะไรก็ต้องได้ตัวนั้นนะคะ หนึ่งห้าห้าค่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะ เอาอีกแล้ว โดนอีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อืม ไปโดนอะไรมานะ โอเค อืม เริ่มเลย เอาใหม่ค่ะ หนึ่งห้าห้า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่สี่ แล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อย นักเรียนก็เอามาบวกกันนะคะ ได้ศูนย์ค่ะ ได้หกค่ะ ได้สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดทดหนึ่งค่ะ ห้าหกเจ็ดค่ะ ได้สี่ค่ะ ได้หนึ่งค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ข้อนี้ตอบ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ อ่า นักเรียนต่อเขียนเลขไทยเอาเองเลยนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของครูผ่านไปแล้วสองข้อ ทีนี้วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ห้าสิบกันค่ะ อ่า เราไปดูเลยนะคะ หน้าที่ห้าสิบเนี่ยจะมีทั้งหมดหกข้อนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ นักเรียนที่เรียนในสคูลไบต์ นักเรียนทำให้เสร็จทั้งหกข้อ แล้วค่อยมาเฉลยกับคุณครู หรือนักเรียนทำทีละข้อแล้วก็เฉลยไปทีละข้อนะคะ อ่า ส่วนคนที่เรียนออนไลน์ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองทำก่อน แล้วก็เราก็ค่อยเฉลยไปพร้อมกันนะคะ อ่า เรามาเริ่มเลยค่ะ สมมุติว่าตอนนี้นักเรียนทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเรียนในสคูลไบต์หรือเรียนในออนไลน์ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาดูโจทย์ข้อแรกกันเลยค่ะ โจทย์ข้อแรกก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คูณ สองร้อยสิบสอง ค่ะ อ่า สองเจ็ดสิบสี่ค่ะ ใส่สี่ทดหนึ่งนะคะ สองหกสิบสองทดอีกหนึ่งเป็นสิบสามค่ะ ใส่สามทดหนึ่งนะคะ สองห้าสิบทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดค่ะ ใส่หนึ่งทดหนึ่งค่ะ สองสองสี่ทดอีกหนึ่งเป็นห้าค่ะ ต่อไปนะคะ ไปที่หลักสิบเลยค่ะ หนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งหกหก หนึ่งห้าห้า หนึ่งสองสองค่ะ ต่อไปไปที่หลักร้อยค่ะ หลักร้อยก็คือเลขสองเหมือนเดิมนะคะ จริงๆน่ะเราไม่คูณก็ได้ เราเอาของตัวนี้มาก็ได้ แต่เราคูณนิดนึง อ่ะ ไม่ให้งงนะคะ สองเจ็ดสิบสี่ค่ะ ใส่สี่ทดหนึ่งค่ะ สองหกสิบสองทดอีกหนึ่งเป็นสิบสามค่ะ ใส่สามทดหนึ่งนะคะ สองห้าสิบทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่งค่ะ สองสองสี่ทดอีกหนึ่งเป็นห้าค่ะ อ่า ตรงนี้เลขอะไรลบไป เลขสอง อ่า เสร็จแล้วเราก็เอามาบวกกันนะคะ อ่า เราเอามาบวกกันตรงนี้ได้สี่ค่ะ สิบค่ะ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ หก สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใส่สองทดหนึ่งค่ะ สิบ สิบสาม สิบสี่ค่ะ ใส่สี่ทดหนึ่งค่ะ เป็นสี่นะคะ เป็นห้านะคะ อ่า ข้อที่หนึ่งเนี่ย ข้อแรกนะคะ ตอบ ห้าแสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อยสี่นะคะ อ่ะ นักเรียนคะ นักเรียนตอบเลขไทยเอาเองเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปเราไปดูที่ข้อสอง มาดูข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สองก็คือ สี่พัน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ค่ะ คูณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ค่ะ อ่า นักเรียนคะ แปด สอง สิบหก ค่ะ ใส่หกทดหนึ่งนะคะ แปด แปด หกสิบสี่ ทดอีกหนึ่งเป็นหกสิบห้าค่ะ ใส่ห้าทดหกนะคะ แปด หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง แปด บวกกับอีกหกเป็นสิบสี่ค่ะ ใส่สี่ทดหนึ่งนะคะ แปด สี่ สามสิบสอง ทดอีกหนึ่งเป็นสามสิบสามค่ะ ต่อไปที่หลักสิบนะคะ หลักสิบคือเลขสามใช่ไหมคะ สาม สอง หก ค่ะ สาม แปด ยี่สิบสี่ ค่ะ ใส่สี่ทดสองค่ะ สาม หนึ่ง สาม ทดอีกสองเป็นห้าค่ะ สาม สี่ สิบสอง ค่ะ ต่อไปที่หลักร้อยค่ะ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง แปด แปด นะคะ หนึ่ง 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 สี่ สี่ อ่ะ เสร็จแล้วเอามาบวกกันค่ะ ได้หก ห้าบวก หกเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่งค่ะ สี่ สี่ แปด เป็นสิบเอ็ดนะคะ ใส่หนึ่งทดหนึ่งค่ะ อันนี้แปด บวกห้า แปด เก้า สิบ สิบสาม สิบหก สิบเจ็ดค่ะ ใส่เจ็ด ทดหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ได้ห้านะคะ อ่า ข้อที่สองนี้นะคะ จะตอบว่า ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบหก นะคะ อ่า ต่อไปเราไปดูข้อสามกันเลยค่ะ นักเรียนคะ ข้อที่สามเนี่ยนะคะ ก็คือโจทย์บอกว่า ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ คูณด้วย หนึ่งร้อยเจ็ด ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ การตั้งหลักต้องตั้งให้ตรงกันนะคะ แล้วก็เริ่มคิดที่หลักหน่วย แล้วไปหลักสิบ แล้วไปหลักร้อย อ่ะ ไปคิดที่หลักหน่วยเลยค่ะ เจ็ด ห้า สามสิบห้า ค่ะ ใส่ห้าทดสามนะคะ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ค่ะ ใส่หนึ่งทดสามค่ะ เจ็ด เก้า หกสิบสาม หกสิบสาม เป็นหกสิบหกค่ะ ใส่หกทดหกนะคะ ต่อไป เจ็ด ห้า สาม ห้า สาม ห้า ทดกับอีกหกเป็นสี่สิบเอ็ดค่ะ นักเรียนต้องท่องสูตรคูณให้แม่นๆนะคะ ต่อไปที่หลักสิบค่ะ ศูนย์คูณห้าก็ได้ศูนย์ ศูนย์คูณสี่ก็ได้ศูนย์ ศูนย์คูณเก้าก็ได้ศูนย์ ศูนย์คูณห้าก็ได้ศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ ต่อไปนะคะ หนึ่งค่ะ หนึ่งไปคูณกับอะไรก็ต้องได้ตัวนั้นค่ะ หนึ่งห้าห้าค่ะ หนึ่งสี่สี่ค่ะ หนึ่งเก้าเก้าค่ะ หนึ่งห้าห้าค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เอาไปบวกค่ะ ได้ห้าค่ะ ได้หนึ่งค่ะ สิบเอ็ดค่ะ ใส่หนึ่งทดหนึ่งค่ะ สี่ห้าหกค่ะ บวกกันเป็นสิบสามค่ะ ใส่สามทดหนึ่งค่ะ เป็นหกค่ะ ข้อนี้นะคะ ตอบ หกแสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบห้า ค่ะ อ่า นักเรียนตอบเลขไทยเองนะคะ อ่า ต่อไปที่ข้อสี่กันเลยค่ะ ข้อสี่ก็คือ หกพัน สี่สิบเอ็ด คูณหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะ ข้อนี้ไม่ยากนะคะ เพราะว่าเลขหนึ่งมาตั้งสองตัวเนี่ย อ่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะ หนึ่งสี่สี่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะ หนึ่งหกหกนะคะ ต่อไป สี่หนึ่งสี่ สี่สี่สิบหกใส่หกทดหนึ่งค่ะ สี่ศูนย์ศูนย์ทดอีกหนึ่งเป็นหนึ่งค่ะ สี่ สี่หกยี่สิบสี่ค่ะ ต่อไปที่หลักร้อยนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่สี่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งหกหก อ่า เสร็จแล้วเอาไปบวกกันค่ะ ได้หนึ่ง ได้แปด ได้เจ็ด ได้สิบเอ็ด ทดหนึ่ง อ่า ได้ห้าค่ะ ได้แปดค่ะ อ่า ข้อนี้นะคะ ตอบ แปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ อ่า ไปที่ข้อห้ากันเลยค่ะ อ่า เจ็ดพันสองร้อยสี่ นะคะ คูณ สองร้อยห้าสิบสอง ค่ะ ข้อนี้ก็ไม่ยาก เพราะว่าสุคูณแค่แม่สองกับแม่ห้านะคะ สองสี่แปด สองศูนย์ศูนย์ สองสองสี่ สองเจ็ดสิบสี่ นะคะ ต่อไปหลักสิบค่ะ ห้าสี่ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสองค่ะ ห้าศูนย์ศูนย์ทดอีกสองเป็นสองค่ะ ห้าสองสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ ห้าเจ็ดสามห้าทดอีกหนึ่งเป็นสามสิบหกค่ะ ต่อไปที่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยก็คือแม่สองค่ะ สองสี่แปดค่ะ สองศูนย์ศูนย์ค่ะ สองสองสี่ค่ะ สองเจ็ดสิบสี่ค่ะ นักเรียนสังเกตตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะมันใช้แม่เดียวกันใช่ไหมคะ อ่า บวกค่ะ แปด ศูนย์ สิบสี่ ทดหนึ่ง เป็นห้าค่ะ สิบเอ็ด ทดหนึ่งค่ะ เป็นแปดค่ะ ใส่หนึ่งค่ะ ข้อนี้ได้หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดค่ะ อ่ะ ไปดูข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ ข้อสุดท้ายก็ไม่ยากเหมือนกันนะคะ ก็คือโจทย์ตัวตั้ง แปดพันสามร้อยหกสิบหก ค่ะ ตัวคูณ สองร้อยสี่สิบ เห็นไหม ท่องแค่แม่สี่กับแม่สองเอง อ่ะ เราก็เริ่มที่หลักหน่วยก่อน แล้วต่อไปที่หลักสิบ แล้วต่อไปที่หลักร้อย อ่ะ หลักหน่วยค่ะ ศูนย์หกศูนย์ ศูนย์หกศูนย์ ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ ที่หลักสิบนะคะ สี่หก สี่หกยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสองค่ะ สี่หกยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ใส่หกทดสองค่ะ สี่สามสิบสอง สิบสามสิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่งค่ะ สี่แปดเท่าไหร่คะ สามสิบสองทดอีกหนึ่งเป็นสามสิบสามนะคะ ต่อไปไปที่หลักร้อยค่ะ สองหกสิบสองค่ะ ใส่สองทดหนึ่ง สองหกสิบสองทดอีกหนึ่งเป็นสิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง สองสามหกทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ดค่ะ สองแปดสิบหกค่ะ อ่า เสร็จแล้วเอามาบวกกันนะคะ อ่า บวกกันได้อะไรคะ ศูนย์ สี่ ได้อะไร แปด เจ็ด สิบค่ะ สี่ศูนย์ทดหนึ่ง หก เก้า สิบ สี่ศูนย์ทดหนึ่ง อ่า ตรงนี้เป็นสอง อ่า ข้อนี้คำตอบที่ได้ก็คือ สองล้านเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ ค่ะ ข้อสุดท้ายเดี๋ยวคุณครูจะเขียนตอบเป็นเลขไทยให้นะคะ ข้ออื่นเขียนเองนะคะ สองพัน เอ้ย โทษที สองล้านเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ นะคะ โอเคค่ะ ไม่ยากนะคะ ขอให้นักเรียนท่องสูตรคูณได้ แล้วก็ขอให้นักเรียนตั้งให้ตรงหลักนักเรียนก็จะทำไม่ผิดแล้วนะคะ ตอนนี้เสร็จไปแล้วหกข้อค่ะ นักเรียนก็คงจะถูกหมดใช่ไหมคะ อ่า คุณครูก็ขอให้นักเรียนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ